มิทติ้งแชมป์แต่ตอนนี้คันที่เหลือคือเหลือแชมป์อยู่แค่คันเดียวคือของน้องแนทกับคุณพ่อนะฮะแล้วก็ ข้างหน้าแชมป์นั่นเป็นโปรตอนของน้องนัทแล้วก็คันหลังแชมป์ก็จะเป็น เบนซ์ของน้องพีแล้วก็ อเมล่าของผมตอนนี้เหลือแค่นี้ เดี๋ยวก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจ ทำบุญ บริจาคของสิเนาะ กับกลุ่ม 4G ภาคตะวันออก TG ดอนเมืองเอ้ยไม่ใช่สิ TG บางนา ไปกันริ้วๆเลย ไปนู่นละ เอ้า มียาริสมาขวาง ก็สำหรับมิทติ้งแชมป์ก็คงแค่นี้นะครับแล้วก็ มิทติ้งครั้งต่อไปก็เดี๋ยวเราจะ ให้อ้น ประธาน คนถัดไป หรือทำหน้าที่เสมือนประธานนั่นเอง ดูแลเรื่องกิจกรรมครั้งต่อไป น่าจะ มีอะไรถี่มากขึ้นกว่านี้เพราะว่าอ้นเองก็ ขากิจกรรมเหมือนกัน หมดละคนเยอะแยะ